โอ้ย หลังบ้านรกขนาดเนี้ย กลับเข้าบ้านทางไหนเนี่ย
ก่อนการปูหญ้าเทียม ขั้นตอนแรกที่ไม่ควรมองข้าม คือการกำจัดวัชพืชที่ปกคลุมพื้นดิน เพราะรากและเศษวัชพืชที่เหลืออยู่ อาจทำให้พื้นผิวไม่เรียบ หรือดันแผ่นหญ้าให้เสียรูปได้ในอนาคต การกำจัดทำได้โดยการตัด ถอน หรือใช้เครื่องมือขุดรากออกให้หมด เพื่อให้แน่ใจว่าพื้นดินจะไม่เกิดการงอกใหม่ของวัชพืชหลังปูหญ้าแล้ว หลังจากนั้นควรตรวจสอบและเก็บเศษหิน ดินแข็ง และขยะทุกชนิดออกจากพื้นที่ เพื่อให้พื้นดินสะอาดและพร้อมสำหรับการปรับระดับพื้นด้วยทรายและหินคลุก ซึ่งขั้นตอนนี้ถือเป็นรากฐานสำคัญที่จะช่วยให้การติดตั้งหญ้าเทียมออกมาราบเรียบและดูเป็นธรรมชาติ นอกจากนี้ การเตรียมพื้นดินที่ดีจะช่วยลดปัญหาการยุบตัว หรือการเกิดรอยนูนในอนาคต ทำให้หญ้าเทียมมีความสวยงาม คงทน และยืดอายุการใช้งานได้ยาวนานยิ่งขึ้น ทั้งยังช่วยให้คุณประหยัดค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาในระยะยาวได้มากขึ้นอีกด้วย